สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ ได้มาสัมผัสแล้วก็มาคลุกคลีกับผู้ชายนะคะ ที่อยู่ข้างๆหนานะคะไม่ธรรมดาต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เซไลทีวีค่ะ รายการทีวีดีๆ ที่เราจะพาคุณนะคะ มาฮุกวงในแล้วรู้จักพวกเขาเหล่านักเตะของเรานะคะ เมืองเลยยูไนเต็ดว่าพวกเขาเนี่ยมีชีวิตแล้วก็มีไลฟ์สไตล์แบบไหนและที่สำคัญในวันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมพิเศษพิเศษมาให้พี่ๆเขาเนี่ยได้ร่วมสนุกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับได้ติดตามกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะบรรดาหนุ่มหล่อของเรานะคะ หลังจากที่ฝึกซ้อม 2 ชั่วโมงเต็มเลยนะ วิ่งในสนามนี่คือหนามานั่งดูพี่ๆเขาตั้งแต่ก่อนเข้าสนามเลยเหนื่อยมาก นี่แบบพูดไม่ออกเลยนะ <laughs> มันเหนื่อยหอบแต่ก่อนอื่นนะคะ หลังจากที่หายพักเหนื่อยไปอีกสัก 5 นาทีที่ผ่านมาเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ๆเขาหน่อยดีกว่าว่า แต่ละท่านเป็นใครอะไรยังไงรับตำแหน่งอะไรนะคะ
สวัสดีครับผมกฤษณะอบมา ชื่อเล่นเปียกนะครับภูมิลำเนาอยู่ขอนแก่นครับมาจากขอนแก่นครับ เล่นตำแหน่งกองหลังครับ
พี่เปียกมาจากขอนแก่นใครเป็นแฟนคลับอยู่แถวขอนแก่นติดตามพี่เปียกได้นะคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อก้าสหราชหลักทองนะครับ ภูมิลำเนาจังหวัดเลย เล่นตำแหน่งกองกลางครับ
ครับ นี่คนเลยโดยแท้จริงอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อกัตชยพล ชวีจันทร์ครับ ตำแหน่งกองหลัง ภูมิลำเนาจังหวัดเลยครับ
นี่เรามีคนเลย2คนเลยนะคะ แล้วก็หน้าตาดีด้วยนะคะมาทางนี้กันบ้างดีกว่าทางนี้ดีกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ดูจากทรงผมเป็นหลักนะคะ ชื่ออะไรคะ
ครับชื่อจ๊อบเจษฎากันหาครับภูมิลำเนาจังหวัดเลยครับเล่นตำแหน่งกองกลาง
ครับจับก็คนเลยเหมือนกันนะคะ Can you speak Thai?
Nino.
<laughs>
Nino.
What's your name?
My name is Miguel Kamwa.
Miguel.
Yes, Miguel Kamwa. I'm from Cameroon. I'm striker. My position is striker.
Yes, yeah. Okay, thank you. เอากล้องนะก็โอเคกล้องนะ มาจากคำโอเคเอาชีวิตได้ <laughs> นี่จริงๆเขาสนุกกันนะคะ จริงๆก็สามารถที่จะพูดไทยได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เขาบอกว่าคนนี้หล่อที่สุดนะคะ
นี่ใครพูดเนี่ย
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
คุณพูดมาก ครับ ชื่อกอล์ฟครับสันติพงศ์ศรีแก้วพักครับ
ครับ
ก็คนอำเภอวังสะพุงนี่แหละครับ
อ๋อ
ตำแหน่งก็กองหลังครับ
ครับนี่แหละค่ะนี่คือโฉมหน้า และนี่คือบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่เราได้คัดสรรมาเพื่อที่จะมาสนุกกันในเกมของวันนี้ซึ่งเกมวันนี้ค่ะน่าจะพาพี่ๆของเรานะคะ วิ่งกันต่อค่ะ กับเกมขี่ม้าส่งเมืองและงานนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเราจะต้องมีคนที่หล่อที่สุดเพื่อทำตัวเป็นพระราชาของพี่ค่ะส่วนตอนนี้เราไปแข่งขันกันเลย ไปเลยค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะพี่ๆก็หนาว่าคงจะไม่ได้ถึงครึ่งนะคะ จากการฝึกซ้อมของเขาที่เขาฝึกซ้อมกันอย่างหนักหน่วงนะคะ ขอบคุณโค้ชมาก ๆ เลยค่ะ ที่ฝึกซ้อมนักเตะของเรานะคะ ให้เก่งขนาดนี้สุดยอดต้องเป็นกำลังใจให้ แล้ววันนี้ขอบคุณทุก ๆ คนเลยขอบคุณทั้ง 6 หนุ่มนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ หรือว่ารอบหน้าเราจะมาสนุกกันแบบไหนคุณผู้ชมต้องติดตาม อย่าลืมคลิกไลค์ถูกใจ Facebook Fanpage แล้วก็อย่าลืมมาเป็นแฟนคลับของหนุ่มๆของเราด้วย รับรองได้ค่ะว่า คุณจะประทับใจในสิ่งที่เขาเป็น นอกจากเขาจะเป็นนักเตะที่สุดยอด เขายังเป็นคนที่น่ารักมาก ๆ ด้วยนะคะวันนี้ในหนาชุติพันธ์สุรนาเชียนันท์พร้อมด้วยพวกเราค่ะ เลยยูไนเต็ดต้องขออนุญาตร่ำลาไปแล้ว มีความสุขกันมาก ๆ สวัสดีค่ะ